ปิดตัวแล้ว Xiaomi Mi 11 Ultra ได้กล้องอันดับหนึ่งของโลกจาก DxOMark มีหน้าจอขนาดจิ๋วที่ด้านหลัง พร้อมชาร์จไร้สาย 67 วัตต์ ในราคาเริ่มต้น 28,500 บาท เปิดตัวแล้ว Xiaomi Mi 11 Ultra ได้กล้องอันดับหนึ่งของโลกจาก DxOMark มีหน้าจอขนาดจิ๋วที่ด้านหลัง พร้อมชาร์จไร้สาย 67 วัตต์ ในราคาเริ่มต้น 28,500 บาท ล่าสุดทาง Xiaomi ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ อย่าง Xiaomi Mi 11 Ultra ที่มีจุดเด่น ด้านกล้องถ่ายภาพ และจอรองที่ด้านหลังของตัวเครื่องอีกด้วยครับ ส่วนสเปคทั้งหมดของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.81 นิ้ว ความละเอียด 2K พร้อมค่า refresh rate ระดับ 120 Hz และค่า Touch Sampling Rate ระดับ 480 Hz พร้อมกระจกป้องกัน Gorilla Glass Victus ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 888 ตัวท็อปรุ่นล่าสุด GPU เป็น Adreno 660 ให้แรมมาแบบ LPDDR5 มีให้เลือก 8 GB กับ 12 GB ส่วน ROM ให้มาแบบ UFS 3.1 มีให้เลือก 256 GB กับ 512 GB ครับ บนระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย MIUI 12 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ระบบกันสั่น OIS กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 เก็บภาพมุมกว้างสุด 128 องศา กล้อง Periscope ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล พร้อม digital zoom 120 เท่า optical zoom 10 เท่า และ optical zoom 5 เท่า รองรับระบบกันสั่น OIS ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 20 ล้านพิกเซล รองรับ 5G Dual Nano SIM รองรับ IR Blaster มีลำโพงคู่สเตอริโอ รองรับเสียง Hi-Res รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 2.4 และ 5 GHz มีบลูทูธ 5.2 และ NFC มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C มีช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรด้วยครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว 67 วัตต์ ทั้งแบบมีสายและแบบไร้สาย รองรับการชาร์จแบบย้อนกลับแบบไร้สาย 10 วัตต์ได้ด้วยครับ สมาร์ทโฟน Xiaomi Mi 11 Ultra มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม 8 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 5,999 หยวน หรือประมาณ 28,500 บาท รุ่นแรม 12 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 6,499 หยวน หรือประมาณ 30,800 บาท และรุ่นแรม 12 GB ROM 512 GB ราคาอยู่ที่ 6,999 หยวน หรือประมาณ 33,200 บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ